สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ISAN Vending Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับตู้ควบคุมล้างอัดฉีดหยอดเหรียญ รุ่นนี้จะพิเศษนะครับ จะมีรองรับเหรียญและก็ธนบัตรได้ด้วยนะครับ ด้านหน้าของตู้ล้างอัดฉีดหยอดเหรียญเป็น ดังนี้นะครับ ก็คือด้านบนก็จะมีข้อความแสดง ล้างอัดฉีดหยอดเหรียญนะครับ ปุ่มทางซ้ายมือนะครับที่เป็นหลอดสีแดงนะครับ เป็นไฟแสดงผลนะครับ ไม่พร้อมใช้งานกรณีที่ เราต่อ จากบอร์ดนะครับไปที่เครื่องฉีด ถังเก็บน้ำนะครับ หรือถังเก็บโฟมนะครับ ถ้าโฟมหรือน้ำหมด นะครับ ก็จะทำให้ลูกลอยส่งข้อมูลมายังบอร์ดนะครับ ก็หลอดไม่พร้อมใช้งานที่เป็นหลอดสีแดงนี้ก็จะสว่างขึ้นนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นจำนวนเงินเป็น เซเว่น segment สี่หลัก นะครับ แสดง คำสั่งการทำงานต่างๆของตู้ควบคุมนะครับ หลอดทางขวามือก็คือหลอดพร้อมใช้งานเป็นสีเขียวนะครับ ปกติหลอดดวงสีเขียวนี้จะสว่างตลอดเวลาเมื่อมีการเปิดใช้งาน ที่ตู้ควบคุมนี้นะครับ ปุ่มควบคุมจะมีอยู่สองปุ่มนะครับ สอง Channel ก็คือปุ่มฉีดน้ำกับปุ่มฉีดโฟมนะครับ สามารถควบคุมอิสระต่อกัน เวลาแต่ละปุ่มก็จะสามารถตั้งอิสระต่อกันนะครับ ด้านซ้ายมือก็คือตัวรับธนบัตรนะครับ รองรับแบงค์ยี่สิบบาท ห้าสิบบาท แล้วก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ เมื่อทำงาน ก็จะมีไฟแสดงสถานะที่ตัว รับแบงค์นะครับ ที่หยอดเหรียญนะครับ ก็คือรองรับทุกชนิดเหรียญนะครับ หนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท สิบบาท หยอดลงไปในช่องรับเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญค้างก็กดที่ปุ่ม คืนเหรียญนะครับ เหรียญก็จะคืนออกมาด้านหน้านะครับ ที่มุมซ้ายล่างก็จะมีขั้นตอนการใช้งานนะครับ ลูกค้าสามารถปฏิบัติตามขั้นตอนได้เลยนะครับ สนใจสินค้านะครับ ติดต่อได้ที่ ISAN Vending ศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ หรือไปที่เว็บไซต์วงตะวันเทคโนโลยี ดับเบิลยู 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 ที ดับเบิลยู เทค ดอท คอม นะครับ นี่คือ โดยรวมของด้านหน้าของตู้ควบคุมนะครับ เรามาดูทางด้านซ้ายมือ ตรงนี้ก็จะมีช่องระบายอากาศนะครับ ตรงนี้มี กันบาดสายเรียบร้อยนะครับ สายไฟฟ้า เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อันนี้ก็เป็นฝาหลังนะครับ ล็อกกุญแจได้ เรามีกุญแจแถมให้สองดอกนะครับ ส่วนด้านข้างทางขวามือ ก็จะมีรูระบายอากาศ เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดดูด้านในตู้นะครับ เมื่อเราเปิดด้านในแล้ว จะพบว่าเราจะมีลูกกุญแจสำรองให้สองดอกนะครับ ด้านในก็จะมี กล่องเก็บเหรียญนะครับ แล้วก็เก็บแบงค์ ตอนนี้เป็นเครื่องรับแบงค์ รองรับ ทุกชนิดแบงค์นะครับ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท ตัวนี้ก็รุ่น Genius เจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็ multi-coin รองรับทุกชนิดเหรียญนะครับ magnetic รองรับโหลด สามสิบ แอมป์ สามพัน วัตต์นะครับ มี power supply หม้อแปลงนะครับ เบรกเกอร์ รองรับ ที่โหลด สามสิบ แอมป์ ด้านล่างก็เป็นแผงวงจรควบคุมนะครับ สอง Channel มีสวิตช์ควบคุม มีหลอดแสดงผลนะครับ มี เซเว่น segment ด้านในก็ถูกติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาลองสาธิตการใช้งานกันครับ เมื่อเราจะเริ่มใช้งานนะครับ ให้เสียบปลั๊กไฟ เอ ซี นะครับ แล้วก็ป้อนไฟฟ้า แล้วก็ให้ไปยกเบรกเกอร์ด้านในนะครับ ให้ไปที่ตำแหน่ง on เสร็จแล้วเราไปดูที่หน้าเครื่องครับ เมื่อ on เบรกเกอร์แล้วนะครับ ด้านหน้าตู้ก็จะเป็น มีไฟแสดงผลพร้อมใช้งานสีเขียวติดตลอดเวลานะครับ พร้อมกับหน้าจอ เซเว่น segment แสดงคำว่า Open นะครับ ที่ตัวรับแบงก์ก็จะมีไฟแสดงพร้อมใช้งานนะครับ ก็จะมีหลากสีนะครับ สีเขียว สีฟ้า สีแดงนะครับ บ่งบอกว่ามีไฟเลี้ยงตัวรับแบงก์เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนที่รับเหรียญก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนนี้ ด้านโหลดนะครับ เราทำการเชื่อมต่อปลั๊กไฟ เอ ซี นะครับ ต่อไปที่โหลด Channel ที่หนึ่ง ในที่นี้ก็คือโคมไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ต่อจากนี้จะสาธิตนะครับ เราจะ หยอดเหรียญนะครับ หนึ่ง บาท สอง บาท ห้า บาท สิบ บาท ธนบัตรแบงค์ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาทนะครับ เราเริ่มที่หยอดเหรียญหนึ่งบาทนะครับ สังเกตนะครับ จะโชว์มูลค่าเงิน หนึ่ง บาท ตู้นี้จะเริ่มทำงานที่ สิบ บาทนะครับ ตอนนี้ตั้งค่าไว้เป็นเริ่มต้นที่ หนึ่ง บาท เราสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าต้องการเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับ ถ้ากดหยุด ที่ปุ่มเดิมนะครับ หลอดก็ดับนะครับ กดอีก on นะครับ หลอดติดนะครับ หรือจะกดที่สวิตช์ channel ที่สอง หรือฉีดโฟมนะครับ พบว่าหลอดดับ กดฉีดน้ำ โหลดทำงานนะครับ ได้รับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ตอนนี้หยอดเพิ่มนะครับ เหรียญสองบาท เหรียญห้าบาท เหรียญสิบบาท ก็โหลดก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ตามเวลาโปรแกรมที่เราตั้งไว้นะครับ คุณลูกค้าสามารถตั้งค่าเวลาได้ตามความต้องการนะครับ หยอดแบงค์ยี่สิบบาท แบงค์ห้าสิบบาท แบงค์หนึ่งร้อยบาท ถ้าเขาไม่ดูดก็กลับทางนะครับ อาจมีหลายด้านนะครับ มูลค่าเงินก็จะถูกบวกเข้าไปตามมูลค่าเงินที่เราหยอดนะครับ ตู้ก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่แต่ละ Channel ที่เราทำการเชื่อมต่อที่ปลั๊กไฟ เอ ซี ด้านหลังเครื่อง Channel ที่หนึ่งเราต่อโหลดก็คือหลอดไฟอยู่นะครับ Channel ที่สองเราว่างไว้ ถ้าเราต่อสมมติว่าโหลดเราต่อ เครื่องที่หนึ่งเป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ กระแสไฟฟ้าก็จะปล่อยไปยังโหลดที่เป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง เขาก็จะ สามารถฉีดน้ำได้นะครับ ถ้าต่อฉีดโฟมนะครับ ก็ ไปยังถังโฟมนะครับ ก็จะจ่ายโฟมออกไปให้กับ ตู้ควบคุมโดยที่แต่ละ Channel ก็จะเป็นอิสระต่อกันนะครับ เวลา สามารถตั้งค่าได้เลยนะครับ ซึ่ง เป็นอิสระต่อกันนะครับ สำหรับแบงก์ก็จะสามารถหยอดแบงก์ได้ตลอดเวลานะครับสำหรับเหรียญก็เช่นเดียวกันนะครับ หยอดได้ตลอดเวลานะครับ มูลค่าเงินก็จะถูกเพิ่มเข้าไปในช่องแสดงผลนะครับ กรณีถ้าลูกค้าสมมติว่าตอนนี้ฉีดน้ำอยู่ที่ Channel หนึ่ง เมื่อฉีดไปแล้ว รอบคันแล้วลูกค้าก็สามารถกดหยุดเวลาที่ปุ่มเดิม หรือจะกดที่ปุ่มก็ได้นะครับยกตัวอย่างกดที่ปุ่มเดิม กระแสไฟฟ้าที่ถูกปล่อยไปยังโหลดก็ดับไปนะครับ หรือเครื่องฉีดน้ำก็ดับ เสร็จแล้วคุณลูกค้าที่มาใช้บริการเขาก็จะถูรถโดยใช้ ผ้านะครับเช็ดแห้ง หรือเขาต้องการฉีดโฟมเขาก็จะไปกดที่ปุ่มฉีดโฟม สังเกต C นะครับ A ก็คือ A ก็คือ ฉีดน้ำนะครับ มูลค่าเงิน ถ้ากดหยุดโหลดไฟไม่มีนะครับ กดฉีดโฟมก็จะเป็น C นะครับ มูลค่าเงินก็จะเป็นยอดเดียวกัน ตู้นี้ไม่สะสมยอดเงินนะครับ ต้องใช้ให้หมดในคราวเดียวนะครับ จนเป็นศูนย์นะครับ จากตัวอย่างเป็นแค่สาธิตว่ารองรับเหรียญทุกชนิดเหรียญแล้วก็แบงค์ยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาทนะครับ ตรงนี้ ถ้าสมมติว่าเขาฉีดโฟมเสร็จนะครับ จนทั่วคันรถเขาก็สามารถมากดหยุดเวลา ปุ่มนี้สามารถหยุดได้ สามสิบ นาทีนะครับ เป็นเวลาสูงสุดก็คือ ถ้าภายใน สามสิบ นาทีถ้าไม่มีมาใช้ยอดเงินหรือกดปุ่มใดๆ จะถูกเคลียร์ค่าเป็นศูนย์ทันที พร้อมกับโชว์เป็น Open นะครับ เมื่อ หยุดเวลาแล้วเช็ดรถเสร็จแล้วเขาก็มากดฉีดน้ำนะครับ กระแสไฟฟ้าถูกปล่อยออกไป ที่เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ก็จะทำให้เวลานับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ มูลค่าเงิน ถ้าหมดเป็นศูนย์ก็คือถูกโหลดก็จะหยุดการทำงานนะครับ ก็ลักษณะการทำงานของตู้ควบคุมอัดฉีดหยอดเหรียญสอง Channel รองรับเหรียญและแบงก์ก็มีลักษณะการทำงานตามคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ISAN Vending ศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ หรือไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดับเบิลยู ที ดับเบิลยู เทค ดอท คอม วงตะวันเทคโนโลยีนะครับ สามารถติดต่อสอบถามหรือจะไลน์ไปได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่channel ของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ